กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า มหัศจรรย์ของน้ำและแสงค่ะ
ก็อยากจับได้เช่นผี แก้วน้ำน้ำขวดน้ำเปล่า เรามา มาไว้สี แล้วค่ะ เรามากับกันค่ะ เรามาเจน้ำด้วยกันค่ะ
และการที่เรามองเห็นภาพกลับด้านกันนั้น ก็เพราะว่าเวลาเรามองเห็นภาพผ่านตัวกลาง ซึ่งคือน้ำ แสงจะถูกหักเห และเปลี่ยนทิศทาง ทำให้เรามองเห็นภาพกลับด้านไปจากเดิมค่ะ